วันนี้เสร็จหนึ่งเครื่องครับ สองแอมป์ ทรานซิสเตอร์คัดเกรดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรีเลย์สามสิบแอมป์ กัน ป้องกันการสวิตช์ร้อนนะครับ ก็จะมา test ให้ดูนะครับ งานก็ประมาณนี้ ไฟต่ำสองร้อยวัตต์นะครับ เสียงจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าซิลิโคนมันยังไม่แห้ง ซิลิโคนที่อัดไว้นะครับ มันยังสั่นได้ ดูไฟสูงนะครับ ไฟต่ำห้าร้อยวัตต์นะครับ ไฟสูง ประมาณนี้นะครับ